ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີຜູ້ຕິດຕາມ ແລະ ຜູ້ຮັບຊົມ. ມື້ນີ້ສາວພັນກະຊິໄປອອກງານທຸກຄົນເລີຍ. ສາວພັນກະບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບໄດ້ຫຼາຍມື້ແລ້ວທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ສາວພັນຊິໄປຖ່າຍບັນຍາກາດຢູ່ງານໃຫ້ເບິ່ງທຸກຄົນ. ດອງໝູ່ສາວພັນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເປັນຜູ້ຊາຍທຸກຄົນເລີຍ ໄປເອົາເມຢູ່ບ້ານອື່ນພຸ້ນແຫຼະ. ມື້ນີ້ຊິແຫ່ເຂີຍທຸກຄົນ ຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງບັນຍາກາດ ໄປນຳກັນເລີຍທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ສາວພັນກະແຕ່ງໂຕແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນນະ ຖືວ່າພ້ອມແລ້ວ. ມື້ນີ້ສາວພັນກະຊິອອກໄປນຳໝູ່ທຸກຄົນ. ສາວແອກັບບ່າວທອນກະຖ້າຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ສາວແອກັບບ່າວທອນກະໄປທຸກຄົນ ໄປເບິ່ງນຳກັນ. ຕອນນີ້ກະມາຮອດເຮືອນເຈົ້າບ່າວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນເດ້. ບ່າວທອນ ເຮັດໄປເດີນະ ແລ້ວບ່າວທອນກໍມາທຸກຄົນເດ້.
ນ້ຳເປົ່ານະ ທຳນ້ຳ
ບ່າວທອນນະ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ບ່າວທອນມາຕູດນ້ຳເປົ່າ
ມາຕູດງານທາງມັນແຂນກ່ອນ ຕູດງານມາພະເຈົ້າດູຫຼາຍ.
ມາມີເງິນ 34 ລ້ານ.
ກິນກະແລັມບໍ່ນັ່ງນັ້ນນະ
ແບ່ງເງິນໄດ້ລົງຢູທູບ
ໄປເອົາແມ່ຊະ.
ຜູ້ເຂົາຢູ່ຫັ້ນໄທນຳໄດ້.
ໜ້າບັນຍາກາດກັນທຸກຄົນນະ ທີ່ເປັນບ່ອນຖ່າຍຮູບ ຫຼາຍຄົນຢູ່. ເຈັກໜ່ອຍກິນເຂົ້າແລ້ວລະ ສາວແອ.
ສະບາຍດີ.
ສາວແອຄືງາມແທ້ມື້ນີ້.
ງາມບໍ່?
ງາມ
ງາມຄູ່ມື້ໃດ.
ມັດແຫນແລ້ວລະ ມັດແຫນລະ ມາລະ.
ໂອ້ຍ ເຮົາເປັນດ່ານ
ເອີ ໜ້າຈະບ່າວທຸກຄົນ.
ເຮົາເປັນໄປດ່ານນັ້ນແລ້ວ.
ດຽວພັນຊິໄປມັດແຫນກ່ອນ.
ມັນນຳຜ້າ.
ວ້າ ທຸກຄົນ ນີ້ຈະວ່າວ່າແລ້ວ ວ້າໂຕ
ໜ້າແດງເນາະ ເຈົ້າໄຟນະ.
ຈຶ່ງຊິໜ້າມາຫຼາຍໆ
ເຮົາຈະລອງໄປດັກກ່ອນ.
ປ້າ ໄດ້ເງິນຫຼາຍເດ້ເນາະ. ຫາເອົານຳນະ ໄຟ
ແຕ່ກໍວ່າຈະໄດ້ 300,000 320,000.
ອ້າວ ບົວລະແສນຫຼາຍເດ້ພັນເອີຍນະ ບົວ 50.
ບໍ່ ທຳມະດາມັນกี่ພັນໄດ້ບໍ່? กี่ພັນໄດ້ບໍ່?
ຫື ສາວພັນກໍອວຍພອນດັງໆເດ້.
ເວົ້າບໍ່ເປັນ.
ເວົ້າຢູ່ບໍ່ນະພີ່ ເວົ້າຢູ່ບໍ່?
ເອີ ເອົາເລື່ອງໄຫນຜູ້
ເວົ້າເລີຍແມ່
ແມ່ກໍ
ວ່າດູ
ແມ່ຜູ້ດຽວນະ ຜູ້ໃດ
ບໍ່ເອົາຫຼາຍເນາະ.
ເປັນແມ່ຄ້າປີ້ງໝາ ບໍ່ມີຄວາມເວົ້າ.
ສອງສີ່ສອງຫ້າ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກະກຳລັງຊິຕຽມອອກເດີນທາງໄປບ້ານເຈົ້າສາວ. ອັນນີ້ບ່າວໂດກໍມາທຸກຄົນ.
ເອກຂໍໂທດນຳໜ້າໄປເລີຍ. ມາຮອດບ້ານເຈົ້າສາວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນເອີຍ. ທຸກຄົນ ຕອນກະແລັມກິນກໍບັນຍາກາດມັນກໍຮ້ອນ.
ເນັ້ນລົງອີກ.
ລົງຫຼາຍແລ້ວ
ຫຼາຍແລ້ວ. ມີສີເພີໄດ້ນະ
ສອງສີ
ຈັບປົນຂະຫຼົ່ນກັນ ເນັ້ນລົງມາເນັ້ນ
ເນັ້ນ ເນັ້ນ ແຕກກັນເລີຍ.
ຄົນຫວຽດບໍ່?
ເອົາດິ ເອົາດິ.
ຄົນຫວຽດບໍ່?
ຄົນຫວຽດ.
ອິນເດຍ. ອ້າວ
ກະແລັມ
ກະແລັມ ໃສ່ເຂົາກິນຫຼາຍແທ້. ເອີ ວີໄດ້ຊະ. ໂອ້ ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່ ບໍ່ທອນ?
ສາວພັນຈະເປັນເຈົ້າພາບຈ່າຍເຮີ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ກໍພ້ອມແລ້ວ.
ຄືບໍ່ເປີດເພງນັ້ນ?
ຄົນຫຼາຍແຮງທຸກຄົນ.
กำลังพับดอกทุกคน โอ้บ่ทอดโมนฮะ รอเลย เจ้าบ่าวรอแห้งทุกคน มันเห็นนะเจ้าสาวทุกคนเลย สาวแอร์กำลังมา เจ้าสาวก็ผู้งามผู้งามทุกคน
กระบอกกระสอนมันแล้ว เอาก็แนวมันแล้ว แนวมัน เขาว่ามีชุมาปะ สร้างเว้าแท้
คน ตอนนี้ก็กำลังเข้าพิธีสู่ขอสู่ขวัญ ยังบ่แล้ว ยังบ่รู้ทุกคนเลย
อากาศนี่อบอ้าวขนาดเลยทุกคนเลย
ฮ้อนขนาด
ไม้พัดมีเต็มบะ
ไปทุกคน บัดนี้ก็พากันออกเมือ ไปสาลี ไปทุกคน เมือบัดนี้ เมือหาต่ออยู่บ้านนี่เนาะ
มากินส้มต่อ
เออ กินส้มบ่ เดี๋ยวกินเบร
กินได้เบรพอแล้ว
ทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนสาวลี่แล้วทุกคนนะ ฮอดบ้านกุดแคนแล้ว สิมาพากันไปกินส้มบัดนี้นะ กินส้มมะม่วงน้อย แกนเมาค้างแต่คืนนี้ทุกคน
มีงามมีเงิมโอ้ย
นี่สิเป็นมะม่วงกระสอนี่นะ หน้ามาใหญ่มันก็มีได้เนาะ พอดีกิน ดียำกบกบกบนะมองงาน เมื่อจักโมงคืนนี้
หากไม่แม่นนึกลึก
เมื่อจักโมงคืนนี้นะ
2 โมงเอง
เออ 2 โมง ซ้ำๆ กัน นี่จะเป็นมะม่วงโตนนะ สามสี่โกกพูนี่นะ เป็นคู่โกกเนาะ เออ มาใหญ่ๆ ได้นะ มะม่วงโตนนะ มะม่วงกระสอนั้นยังน้อยอยู่ นี่ นี่มะม่วงกระสอนะ มะม่วงใหญ่คักเลย
ขึ้นบ่ได้เด้อหมอ
เดี๋ยวจะไปเกิดหมู ว้าว มะม่วงโตนกับมะม่วงกระสอเลยแซ่บนะ
มะม่วงกระสอเลยเนาะ
มะม่วงกระสอ แต่ว่ามันยังบ่เยอะไปแล้วเนาะ
ไปเอามัน ภาพเธอก็ไปเอามันละ
เอามะม่วงกระสอนะ นะมันเยอะอยู่เด้
มะม่วงกระสอเนื้อมันอ่อน
นะทางนะ มันจอยมันยางอยู่
น้อยกันสมน้องเหมือนมัน
โอ้ย หมดแห้งละ
เป็ดจะต้องก็
มะม่วงกระสอเลยนะ
ฮ้อนแดดมากเลย
ยำอีกก็ได้
ใช่ปะ
มือกล้องจะเป็นได้นี่นะ
จับเป็น <laughs> บ่เคยจับกล้องเลย
โอ้ น้ำ น้ำ น้ำ
พอละมากเสือ
ไปเยอะมะม่วงกระสอนี่
ได้เยอะเหอะ
ไปแล้ว มีทางโน้น บ่ทอนแปงแจ่วกินส้ม แปงแจ่วก็เป็นเนาะ
ก็เป็นเหมือนกัน
เป็นนั่นเนาะ ขึ้นปลาแดะสิไปลึกแล้วเหม็น เฮ็ดหวานๆ มันจึงแซ่บ
กินตาได้พันเนาะ เข้มแห้งกันเลย
นะ ตระกูลปลาแดะ
นะ เสิร์ฟแรกนี่ผมปกติแรกนะว่าชิมเลย น้ำตาลปะ
พอแล้ว
นี่เนาะ
ทรงนี้
หวานเลย
ขาดความหวาน
ขาดความหวานเลยป้า
ก็เลยเพิ่มน้ำตาลหลาย
มันได้เปื่อย ถ้ามันเปื่อยนี่แซ่บเลย หยังนี่
อันนี้คือหัวผักบัว
แซ่บแล้วมันเลยเปื่อยเลย
อ๋อ เป็นแต่แซ่บแห้งขนาด โอ้โห จอกจอกจอก มานี่
มะม่วงกระสอทั้งหมดเลยนะ
โดด คือเนาะ
หมอต้นก็มี มาเด้อทุกคนเด้อ
ไปคำใหญ่ๆนะ
มาค่ะ
เด้อ สาวแอ
อืม
หมูงับหมูสองงับหมูสองงับ จี เยี่ยมเรียกหอย
โอ้ย
แม่บาทหนึ่ง
อ่ะเอาไหมไหม
หยัดละเด้อ
ตัว
เขาก็ว่าเหม็นนะ
ใหญ่นะพอนะ
อืม
โนยนั่น
ชมอยู่บ่
น้ำปลาจะชิ้นมุก
อยู่นะ
คำใหญ่ๆไปเลย
ง่ายเลยนะ
คุยไม่ได้ได้ของเสียบัตรนี้
ป้าสาวแอคือกินหลายแท้
เหย่งที่หัวใจ
บ่ได้ล้างดอกโทยนะ
เอาตรงไข่ประตูตึ๊บเลยนะ
ชอบมากินได้
อันนี้ที่เป็นรถเจ้าบ่าวแห่เคยไปบ้านทองห้องเลยแต่ว่ามา
โมเมนต์จะบ้าได้หรอ
แต่ว่ายี่รถเนี่ยยี่รถเนี่ยจะขึ้นจะโมเมนต์เจ้าบ่าวนะ
น้องชายเจ้าบ่าว
นี่คือต่ำเลยเหรอ
ทุกคน ตอนนี้สะพันกามาฮอดเฮือนฮอดซ่านไปเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย มาแต่ดองพ่นกาฮ้อนแห้งทุกคน มาฮอดเฮือนแล้วกาสะพันกาฟ้าวไปหาอาบน้ำอาบในทุกคนเลย คลิปนี้กา สะพันกาสิได้ขอจบลงซ้ำนี้ทุกคนไว้พบกันคลิปหน้า